สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวนผลไม้ให้ชมนะคะ แปลงนี้ร่มรื่นพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน บ้านสวนผลไม้จังหวัดระยองค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านให้ด้วยนะคะ ทำเลอยู่ใกล้กับทะเลค่ะ เดินทางเพียง ห้า นาทีสามารถไปเที่ยวทะเลได้เลยนะคะ เนื้อที่กว้างขวางบรรยากาศร่มรื่นอยู่ใกล้ชุมชน มีต้นไม้หลากหลายชนิดบนพื้นที่ด้วยนะคะ อยู่บนเนื้อที่ขนาด สองร้อยยี่สิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง โรงรถ และมีอีกหนึ่งห้องน้ำและลานซักล้างนะคะ มีห้องอุปกรณ์ ใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ฉาบด้วยปูนเปลือยค่ะ หนึ่งห้องนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ บนพื้นที่เป็นสวนผลไม้ด้านหลังนะคะ มีทั้งทุเรียน มังคุด เงาะ กล้วยหอม มะกรูด มะนาว มะม่วง ชะอม มะยม เป็นต้นค่ะ อยู่ที่ชากพง จังหวัดระยองนะคะ สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาท ค่าโอน ห้าสิบ ห้าสิบ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สอบถามนัดหมายไปดูพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลย JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ